สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับทีมงาน BT เจริญมอเตอร์อีกตามเคยนะครับ มีโอกาสมาเจาะน้ำบาดาลนะครับผม อยู่ในเขตแถวหัวทำนบนะครับ เป็นบ่อที่2นะครับของวันที่29 เมษายนนะครับ2566นะครับผม ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับผมนะครับลูกน้องเตรียมตัวนะครับ รับเงินเดือนออกนะครับ ผมอีกพรุ่งนี้นะครับเงินเดือนออกนะครับ ก็น่าจะมีคนละ2-3 หมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ทีมงานเรานะครับทำงานไม่มีวันหยุดนะครับผม ก็เดี๋ยวพามารับชมน้ำกันนะครับ น้ำก็สวยๆนะครับผม สบายๆนะครับ2 นิ้ว สวยๆนะครับ ความยากของเขาคือนะครับโบเดอร์นะครับผม หินร่วงนะครับบ่อนี้นะครับ แต่ก็ ไม่เป็นอุปสรรคนะครับกับทีมงานเรา นะครับ นี่นะครับผมชั้นหินชั้นดินนะครับ นี่นะครับดูมันร่วงมานะครับผม ก็บ่อนี้นะครับผมเจาะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับชุด2แรงม้า6แผงนะครับผมลูกค้าจะปลูกมันน้ำหยดนะครับผม ก็รอเทวดานะครับผมเทวดาไม่มาสักทีนะครับผมก็ต้อง พึ่งทีมงานช่างเจาะเรานี่แหละครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับผมเป็นพื้นที่นะครับ จะปลูกมันสำปะหลังนะครับ แต่ยังไม่ได้ปลูกเพราะว่าฟ้าฝนยังไม่เป็นใจนะครับ ใครรอฟ้าฝนก็รอไปนะครับ แต่พี่ๆเขาก็กลัวแนวมันนะครับ จะมีปัญหานะครับ ก็ทำการเจาะน้ำนะครับ ผม ซื้อสารน้ำหยดนะครับ ผมเตรียมตัวลงนะครับ ก็ได้น้ำสวยๆนะครับ ลูกค้าก็ถูกใจนะครับ ทีมงานเราก็มีแรงนะครับ ผมเจาะได้น้ำแรงๆก็ สะดวกสบายนะครับ กับลูกค้าที่ใช้บริการเรานะครับ กับทีมงาน BT เจริญมอเตอร์นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเจาะบ่อบาดาลนะครับ หรือจะติดตั้งโซลาร์เซลล์เบอร์โทรช่างตู่ 093 329 2565 นะครับ เดี๋ยวไปชมต่อนะครับ กับทีมงานโซลาร์เซลล์นะครับ ว่าน้ำจะแรงแค่ไหนครับผม สวัสดีครับ